คุณจะเชื่อไหม ว่ามีมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เก็บเด็กทารกที่เขาพบในถังขยะมาเลี้ยง แต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเกิดขึ้นหลังจาก3 ปี เมื่อเขาได้รับโทรศัพท์ที่ทำให้โลกทั้งใบของเขาหมุนกลับ มันคือการเปิดเผยความลับสุดสะพรึงที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาและเด็กคนนี้ อย่าพลาดชมตอนนี้ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้จะทำให้คุณตกตะลึง เนื้อหานี้จะดึงดูดความสนใจและกระตุ้นให้ผู้ชมรู้สึกอยากรู้ว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร เศรษฐีหนุ่มชื่ออนันต์ ชายผู้มีทุกอย่างในชีวิต คฤหาสน์หลังใหญ่ รถหรูหลายคัน แต่ไม่มีครอบครัว วันหนึ่งขณะขับรถผ่านซอยเปลี่ยว เขาได้ยินเสียงร้องแผ่วเบา เหมือนเสียงทารก ดังมาจากถังขยะริมถนน เขาจอดรถ เดินเข้าไปช้าๆ กลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ลมเย็นพัดผ่านราวกับเตือนเขาให้ถอย แต่เสียงร้องนั้นยังคงอยู่ เขาควานหาต้นเสียงด้วยหัวใจเต้นแรง จนพบเด็กทารกห่อผ้าขี้ริ้ว ตัวเล็กจนน่าสงสาร ดวงตาของทารกคู่นั้น มองเขาด้วยความหวาดกลัวและไร้เดียงสา มันเหมือนสายตาขอความช่วยเหลือ เขารู้ทันทีว่าเขาต้องพาเด็กคนนี้กลับบ้าน เขาตั้งชื่อเด็กว่าภูผา เลี้ยงดูอย่างดีที่สุด ให้การศึกษา ให้อ้อมกอดที่อบอุ่น ภูผาเติบโตเร็ว ฉลาดเกินวัย แต่บางครั้งก็มองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนจดจำอะไรบางอย่าง เวลาผ่านไป3 ปี วันหนึ่งขณะอนันต์กำลังนั่งจิบกาแฟ สายฝนโปรยปราย โทรศัพท์ดังขึ้นด้วยเบอร์แปลกหน้า เขารับสาย ปลายสายเป็นเสียงหญิงสาว เสียงสั่นไหวแหบพร่า เธอบอกว่าเธอคือแม่ที่แท้จริงของภูผา เธอขอเจอลูกชาย แต่สิ่งที่ทำให้อนันต์ใจเต้นแรง คือคำพูดต่อไปของเธอ เด็กคนนั้นไม่ควรมีชีวิตอยู่ตั้งแต่แรก เสียงฟ้าร้องคำราม ไฟในบ้านกระพริบวูบ ลมหายใจของอนันต์สะดุด มือที่จับโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย เขาไม่ใช่เด็กธรรมดา เสียงของเธอเย็นเยียบ เหมือนลมหนาวที่พัดเข้ามาในกระดูก เธอพูดต่อว่า เขาเกิดในคืนที่พระจันทร์ดับ คนในหมู่บ้านต่างล้มป่วย สัตว์ตายโดยไร้สาเหตุ ดวงตาของอนันต์เบิกกว้าง เขาหันไปมองภูผา เด็กชายกำลังจ้องมาทางเขา ด้วยรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน รอยยิ้มนั้น ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กไร้เดียงสา มันแฝงไปด้วยบางอย่าง เย็นชา และลึกซึ้งเกินกว่าที่เด็ก3 ขวบจะมีได้ อนันต์รู้สึกหนาวสั่น ทั้งที่แอร์ไม่ได้เปิด บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป เงามืดเริ่มคืบคลานเข้ามาตามมุมห้อง เสียงในโทรศัพท์ยังคงดำเนินต่อ เขาเป็นคำสาปของตระกูลเรา เราโยนเขาทิ้งเพื่อปกป้องโลกนี้ แต่นายไปเก็บเขาขึ้นมาอีกครั้ง เสียงขาดหายไป ตามด้วยความเงียบ โทรศัพท์ดับสนิท หน้าจอกลายเป็นสีดำ อนันต์มองเด็กชายตรงหน้า ขาทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ภูผาลุกขึ้นยืน เดินเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของเด็ก พื้นบ้านเหมือนสั่นสะเทือน โคมไฟเหนือศีรษะกระพริบถี่ จนสุดท้ายดับลง ความมืดปกคลุมทั่วห้อง แต่ดวงตาของภูผายังคงส่องแสง สีแดงเรืองเหมือนถ่านไฟ อนันต์พยายามพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากลำคอ ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นผิดจังหวะ ภูผาหยุดยืนตรงหน้าเขา เงยหน้าขึ้นมอง แล้วยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ พ่อ เสียงของเด็กชายไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่มันต่ำลึกและเก่าแก่ เหมือนเสียงที่ดังขึ้นจากใต้ดิน ขอบคุณที่เลี้ยงฉันมา แต่ตอนนี้ถึงเวลาคืนทุกอย่างแล้ว ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าของอนันต์เริ่มแตกร้าว เสียงปริแตกดังลั่น เหมือนโลกทั้งใบกำลังเปิดออก เขาพยายามจะถอย แต่ร่างกลับแข็งค้าง สายตาจับจ้องภูผา ที่ตอนนี้ไม่ได้ดูเหมือนเด็กอีกต่อไป ผิวของเขากลายเป็นสีเทาหม่น ลวดลายแปลกประหลาดโผล่ขึ้นตามแขน ดวงตาแดงฉานส่องประกายในความมืด เสียงลมหายใจของเขา เหมือนเสียงพายุใต้มหาสมุทร เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของเด็กคนเดียว แต่มันเหมือนหลายร้อยเสียง กระซิบ พึมพำ วงเวียนอยู่ในห้อง อนันต์เริ่มได้กลิ่นกำมะถัน กลิ่นไม่ปะปนกับอากาศ กลิ่นนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเขากำลังยืนอยู่บนขอบนรก นายไม่ควรเก็บฉันมา ภูผาพูด ชัดเจนดังก้อง ในเสียงนั้นเต็มไปด้วยอำนาจ3 ปีที่อยู่ด้วยกัน คือช่วงเวลาที่ฉันต้องการเติบโต และตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว พื้นบ้านแตกออกเป็นหลุม ลึกจนมองไม่เห็นก้น ลมแรงพัดขึ้นจากด้านล่าง แผ่เสียงเหมือนสัตว์ร้ายกำลังคำราม ภูผากางแขนออก ลอยขึ้นช้าๆ เงามืดจากทั่วห้อง หลอมรวมเข้าสู่ร่างของเขา อนันต์หลับตาแน่น หัวใจเต้นกระหน่ำ ความกลัวที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน กัดกินจิตใจเขาทุกวินาที และเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน ดังก้องอยู่ในหัว ตอนนี้ นายเป็นของฉันแล้ว ทันใดนั้น บางสิ่งบางอย่าง เหมือนมือที่มองไม่เห็น คว้าลำตัวของอนันต์กระชากเข้าหาเงามืด เขาร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงนั้นจมหาย เหมือนตกลงสู่บ่อน้ำไร้ก้น ดวงตาของเขาพร่ามัว อากาศรอบตัวเริ่มเย็นจัด ทุกลมหายใจคือความเจ็บปวด เหมือนสูดเอาความตายเข้าปอด ภาพในอดีตผุดขึ้น รอยยิ้มของภูผา เสียงหัวเราะเล็กๆ ช่วงเวลาที่เขาคิดว่าเป็นครอบครัว แต่มันคือภาพลวง กับดักที่ถูกวางไว้อย่างแยบยล เขาไม่ได้ช่วยชีวิต เขาเพียงเลี้ยงวิญญาณโบราณ ที่รอเวลาฟื้นคืน เสียงแตกหักดังขึ้น เหมือนโครงกระดูกในบ้านกำลังพังทลาย ภาพวัตถุต่างๆลอยคว้างกลางอากาศ บิดเบี้ยวราวกับโลกกำลังถูกฉีกออก ภูผายืนอยู่กลางห้อง สายตาจ้องลึกเข้ามาในวิญญาณ เขาเอ่ยเบาๆ แต่ชัดเจนราวกับกระซิบในข้างหู ข้าไม่ได้ต้องการความรัก ข้าไม่ได้ต้องการพ่อ ข้าต้องการประตู และตอนนี้ ประตูนั้นได้เปิดออกแล้ว พร้อมสิ่งที่อยู่ด้านหลังมัน สิ่งที่อยู่หลังประตู มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรมองเห็น เงารูปทรงประหลาด ไม่มีรูปร่างแน่นอน มันไหลคลานล้อมรอบตัวเขา เสียงกระซิบแปลกประหลาด ดังขึ้นพร้อมกันรอบห้อง ภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกคำเหมือนคมมีดเฉือนผ่านสมอง อนันต์รู้สึกถึงเลือดที่ไหลออกจากจมูก หัวใจเต้นผิดจังหวะ มืดแปดด้าน เหมือนทุกอย่างในโลกนี้กำลังหลุดจากกัน ภูผาไม่ได้มองเขาอีกต่อไป เขากำลังพูดกับเงาเหล่านั้น พูดอย่างชัดเจน มั่นคงเหมือนเป็นเจ้าของ ประตูถูกเปิดแล้ว ข้าทำหน้าที่ของข้าสำเร็จ ถึงเวลาที่โลกนี้ต้องเปลี่ยน พื้นโลกเริ่มสั่นสะเทือน เสียงฟ้าร้องจากท้องฟ้า แต่มันไม่เหมือนเสียงธรรมชาติ มันเหมือนเสียงร้องไห้ของบางสิ่งมหึมา อนันต์พยายามคลานหนี แต่แรงของร่างกายเขาถูกดูดออกไป เหมือนมีมือพันร้อยคอยดึงเขาไว้ เขาหันไปมองลูกชายที่เคยเลี้ยง เด็กชายที่เคยกอดเขายามฝันร้าย ที่เคยหัวเราะเมื่อฟังนิทานก่อนนอน ตอนนี้ยืนอย่างเย็นชา ในฐานะบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เสียงสุดท้ายที่เขาเปล่งออกมา คือคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ แล้วฉันเป็นแค่หมากตัวหนึ่งใช่ไหม ภูผาหันกลับมามองเขา ดวงตานั้นไม่มีความเมตตา ไม่มีความผูกพัน ไม่มีอดีต เจ้าเป็นผู้เปิดทาง และผู้เปิดทางต้องถูกปิดท้าย ร่างของอนันต์ถูกยกขึ้นจากพื้น โดยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น แขนขาแข็งทื่อ เหมือนหุ่นไร้วิญญาณ ลำคอของเขาถูกบีบแน่น ไม่ใช่ด้วยมือ แต่ด้วยแรงกดดันมหาศาล เหมือนอากาศรอบตัวถูกบีบอัดเข้ามาจากทุกทิศ เสียงหัวใจของเขา ดังในหัวเหมือนกลองรัว ทุกจังหวะคือเสียงนับถอยหลัง สู่อะไรบางอย่าง ที่เขาไม่สามารถหลีกหนี ภูผายกมือขึ้นช้าๆ ในมือมีวัตถุเรืองแสงสีดำ มันเหมือนอัญมณี แต่เต้นไหวเหมือนมีชีวิต เขากระซิบถ้อยคำโบราณ ภาษาที่เก่าแก่เกินกว่าจะบันทึก แต่ละพยางค์ปลดปล่อยเงาออกมา ไหลทะลักจากกำแพง จากเพดาน จากพื้นโลก อนันต์จ้องมองไปยังดวงตาของภูผา มีบางอย่างอยู่ในนั้น เศษเสี้ยวเล็กๆของเด็กชายคนนั้น ที่เขาเคยกอดไว้ในคืนฝันร้าย เขาพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา ภูผาถ้าเจ้าจำฉันได้หยุดมันเถอะ ร่างของเด็กชายชะงักไปชั่วขณะ เงาหยุดไหล อัญมณีในมือหยุดสั่น ห้องทั้งห้องเงียบลง ดวงตาของภูผาสั่นไหว ภาพความทรงจำฉายซ้อนอยู่ในนั้น มือเล็กๆที่เคยจับมือเขาไว้ เสียงหัวเราะที่เคยกังวานในคฤหาสน์ แต่เพียงวินาทีเดียว ความอบอุ่นนั้นก็สลายไป เงากลืนกินมันหมด เขาหยัดเสียงออกมาด้วยความหยิ่นเยียบ ข้าจำได้ และเพราะข้าจำได้ เจ้าจึงต้อ ร่างของอนันต์ร่วงหล่นลงไปในความมืด ไม่มีจุดสิ้นสุด ไม่มีแรงโน้มถ่วง มีเพียงความว่างเปล่า เสียงรอบตัวเงียบสนิท แต่ในหัวกลับดังอื้ออึง เป็นเสียงของเขาเอง เสียงกรีดร้องในความเงียบ ภาพต่างๆผุดขึ้นตรงหน้า ใบหน้าของภูผา ตอนเป็นทารก ตอนหัวเราะ ตอนเรียกเขาว่า พ่อ แล้วภาพเหล่านั้นก็แตกสลาย ราวกับกระจกถูกทุบ เหลือเพียงความมืดเย็นเยียบ และเสียงกระซิบ เจ้าได้ให้ชีวิตแก่ข้า แต่ข้าเลือกเส้นทางของข้าเอง โลกใบนี้จะจดจำชื่อของเจ้า อนันต์พยายามเปล่งเสียง เรียกชื่อเด็กชาย หวังเพียงเศษเสี้ยวความผูกพันจะยังหลงเหลือ แต่เสียงนั้นไม่หลุดออกมาเลย ในขณะที่เขาดิ่งลึกลงไป แสงจางๆปรากฏตรงเบื้องหน้า เป็นประตูอีกบาน ประตูที่แตกต่างจากประตูแรก ประตูนี้มีแสงอุ่นเรืองรอง เสียงหัวใจของเขาช้าลง เขายื่นมือออกไป สัมผัสบานประตูนั้นเบาๆ ทันทีที่ปลายนิ้วแตะ ภาพของคฤหาสน์ เสียงของสายฝน เสียงหัวเราะของเด็กชาย หวนกลับมา ความอบอุ่นแผ่ซ่าน แต่เพียงชั่ววินาที เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เย็นชายิ่งกว่าเดิม ความรักไม่มีอำนาจที่นี่ มีเพียงคำสัญญาและคำสาป เจ้าคือจุดเริ่มต้นและเจ้าจะเป็นจุดจบ และประตูก็หายไป ถูกกลืนโดยความมืด เหลือเพียงอนันต์กับแสงสุดท้าย ที่ดับลงตรงหน้าเขาองหายไปตลอดกาล พื้นใต้ร่างอนันต์เปิดออก เป็นหลุมเวิ้งว้างสีดำสนิท เสียงดูดกลืนดังขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังพ่นลมหายใจสุดท้าย ภายในความมืดสนิทนั้น เวลาหยุดนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีอากาศ ไม่มีแม้แต่ความคิด อนันต์ล่องลอยอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า ร่างกายไร้น้ำหนัก หัวใจยังเต้นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร แล้วจู่ๆ แสงจางๆก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ประตู ไม่ใช่แสงจากภายนอก แต่เป็นแสงจากภายในตัวเขาเอง มันเริ่มจากกลางอก อุ่น ค่อยๆแผ่ขยาย เหมือนประกายสุดท้ายของไฟที่ไม่ยอมดับ เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขา เสียงของผู้หญิง แผ่วเบา อ่อนโยน แต่มั่นคง เจ้ามีทางเลือก เจ้ายังไม่หมดสิทธิ์ ตราบใดที่หัวใจเจ้ายังเต้น ภาพความทรงจำย้อนกลับมา เสียงของภูผาเรียกพ่อครั้งแรก คืนที่เขาป่วยแล้วภูผาเฝ้าอยู่ข้างเตียง เช้าวันหนึ่ง เด็กชายวาดรูปเขาไว้เต็มฝาผนัง น้ำตาของอนันต์ไหล ไม่ใช่จากความเจ็บปวด แต่จากบางสิ่งที่หนักแน่นในใจ รักที่ไม่มีคำสาปใดกลืนกินได้ เขากำหมัดแน่น แสงจากอกเขาเริ่มแผ่จ้า กลืนกินความมืดรอบตัว และในแสงนั้น เขาตะโกนสุดเสียง ภูผา ฟังพ่อ เสียงนั้นก้องออกไป ทะลวงผ่านมิติ ย้อนกลับไปยังบ้านหลังนั้น ที่ซึ่งตอนนี้ เด็กชายยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเงา วัตถุสีดำในมือกำลังเต้นแรง และเงานับพันกำลังไหลออกจากพื้นโลก แต่ทันทีที่เสียงของอนันต์ดังเข้าหู มือของเด็กชายสั่น หัวใจที่เคยแน่นิ่งสะดุ้งไหว เขากำหมัดแน่น ดวงตาแดงฉานเริ่มเปลี่ยนสี เงารอบตัวเขาหยุดนิ่ง เหมือนรอฟังสิ่งต่อไป มือเล็กๆของภูผา ที่เคยมั่นคงและเย็นชา ตอนนี้กลับสั่นไหว เหมือนกำลังต่อสู้บางอย่างในใจ เสียงของอนันต์ยังคงดังก้องในหัวเขา ไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือความรู้สึก ความอบอุ่นที่เงาไม่สามารถกลืนกินได้ ดวงตาของเด็กชาย เริ่มมีหยดน้ำใสๆเอ่อขึ้น ริมฝีปากเม้มแน่น เงาดำรอบตัวเริ่มแหวกออก คล้ายถูกผลักด้วยแรงที่มองไม่เห็น พ่อ เขากระซิบเบาๆ น้ำเสียงสั่นไหว เหมือนคำคำนั้นปลดล็อกพันธนาการทั้งหมด วัตถุสีดำในมือเริ่มร้าว แสงจากกลางอกของเด็กชายส่องวาบขึ้นอย่างรุนแรง ไล่เงาให้ถอยร่น ส่งเสียงกรีดร้องอย่างเกรี้ยวกราด เงาพยายามพันรอบตัวเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ภูผาไม่ยอม เขากรีดร้องออกมาด้วยเสียงอันทรงพลัง ปล่อยทุกความเจ็บปวดทุกความกลัว และทุกความรักออกมาพร้อมกัน รอยร้าวบนวัตถุดำขยายออก แสงจากใจของเขาแทรกซึมเข้าไปทุกมุม จนกระทั่ง มันแตก เสียงแตกสะท้อนไปทั่วทั้งมิติ ทุกอย่างหยุดนิ่ง เงาดำสลาย เหลือเพียงแสงที่ลอยอยู่รอบห้อง และในแสงนั้น ภาพของอนันต์ปรากฏขึ้น ไม่ใช่ร่างจริง แต่เป็นภาพของจิตใจ เต็มไปด้วยรอยยิ้มความห่วงใย และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขภูผาทรุดตัวลง น้ำตาไหลอาบแก้ม เงียบ ทั้งห้องเงียบสนิท เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขา เสียงของพ่อ เจ้าคือสิ่งที่ข้ารักที่สุด ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครหรือเกิดมาเพื่ออะไรภูผาหลับตาลง ปล่อยให้แสงอบอุ่นโอบล้อมร่าง และในวินาทีนั้น โลกทั้งใบก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ต้องการให้ฉันดำเนินต่อไหม แสงที่โอบล้อมภูผา ค่อยๆจางลง เหลือเพียงแสงอุ่นนุ่มนวลที่ปกคลุมห้องทั้งห้องด้วยความสงบ เงาดำสลายไปหมดแล้ว เสียงกรีดร้องเงียบหาย บ้านที่เคยสั่นสะเทือน กลับมายืนหยัดอย่างเงียบงันภูผานั่งนิ่งอยู่กลางห้อง ลมหายใจสม่ำเสมอ น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงหล่น ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้น ตรงหน้าของเขา คือเงารางๆของอนันต์ ชายผู้ที่ไม่เคยหยุดรัก แม้ในความมืดที่สุดภูผาค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าไปใกล้ เงาของพ่อยื่นมือออกมา มืออุ่นที่เขาจำได้แม่นยำ พ่อผมขอโทษ เสียงของเด็กชายสั่น เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และความเสียใจที่แท้จริง อนันต์ยิ้ม ไม่ใช่ด้วยความเศร้า แต่ด้วยความเข้าใจ และให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข ลูกไม่ต้องเป็นใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แค่เป็นตัวเอง พ่อก็ภูมิใจแล้ว มือทั้งสองแตะกันเบาๆ และในวินาทีนั้น ร่างของอนันต์เริ่มจางลง เหมือนหมอกในยามเช้า เขามองลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ก่อนจะกล่าวคำสุดท้าย จำไว้นะภูผา ในทุกแสงสว่างมีเงา แต่ในทุกเงาก็มีแสงซ่อนอยู่เสมอ จากนั้น เขาก็หายไป เหลือเพียงความเงียบ และหัวใจดวงหนึ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาล ภูผายืนอยู่เพียงลำพัง แต่ครั้งนี้ ไม่มีความกลัว ไม่มีความมืด เขาก้าวออกจากบ้านหลังนั้น แสงแดดยามเช้าสาดลงบนใบหน้า เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก และก้าวเดิน ในโลกที่เขาเลือกจะปกป้อง ไม่ใช่ทำลาย จบบริบูรณ์